ABC Academy คืองาน meeting ประจำเดือนของกลุ่มคนคอเดียวกันค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
สวัสดีครับทัวพลคงน้อยนะครับ1ครับ ABC 17 ครับผมขอบคุณ ABC Academy พี่เลี้ยงทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมทุกคนเลยนะครับ ที่ทำให้ ABC 17 เนี่ยก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้วันนี้เนี่ย1มีนามสกุลว่า ABC นะครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องบอกได้เลยว่าดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมโครงการนี้นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้ผมมีความรู้ในการจัดการในการเขียนโครงการ ในการดำเนินโครงการให้ประสบความสำเร็จ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ จากพี่ๆน้องๆทุกคนที่ร่วมในโครงการ และก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ทีมพี่เลี้ยงที่คอยสนับสนุนดูแลตลอดทั้ง 6 เดือนที่ผ่านมาครับ
สวัสดีค่ะ จันยา ABC 24 จากมสว นะคะ การเข้าร่วม ABC Academy สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือการดูแลอย่างใกล้ชิดของพี่เลี้ยง การให้คำปรึกษา ถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้อย่างไม่มีกั๊กเลยนะคะ เป็นประโยชน์มากค่ะ และจะนำไปปรับใช้ในงานวิจัยของตัวเองให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สุชาดาธโนภานุวัฒน์ค่ะ ABC 17 มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ขอขอบคุณผู้จัดและทีมงาน ABC Academy ทุกคนนะคะ ทีมพี่เลี้ยงค่ะ โดยเฉพาะพี่เลี้ยงกลุ่มคุณพระช่วยค่ะ อาจารย์อภิรักษ์และอาจารย์เอนะคะ รวมถึงสมาชิกในกลุ่มทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ป๊อปจากราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ตัวเองได้รับโอกาสสำคัญในครั้งนี้ ประทับใจทีมพี่เลี้ยงและทีมสมาชิกในกลุ่มเป็นที่สุดนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพบเจอกันครั้งนี้จะเป็น ก้าวแรกนะครับ ที่เราจะได้ต่อยอดงานวิจัยในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆชาว Academy ทุกๆคนด้วยที่เราได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ดร.รัชวุฒิสุทธินะครับ ABC 16 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ มีความรู้สึกยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งได้รับเกียรติในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับขอขอบพระคุณทางทีมคณาจารย์นะครับวิทยากร นะครับและอาจารย์พี่เลี้ยงและสตาฟทุกท่านนะครับที่ให้การดูแลเป็นอย่างดีขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
สวัสดีค่ะศิวพรจาก ABC 24 นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางโครงการนะคะที่ ให้เราได้มีโอกาสนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากๆที่จะนำไปปรับใช้นะคะแล้วก็ตัวอย่างจากพี่เลี้ยงมุมมองจากพี่เลี้ยงที่มีคุณค่ามากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะก็คือได้เครือข่ายนะคะทีมนักวิจัยจากหลากหลายมหาวิทยาลัยที่น่ารักมากๆที่เราจะสามารถประสานความร่วมมือในการทำงานร่วมกันต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ยานิสาเพินเพาะจาก ABC 20 ค่ะ ขอบคุณโอกาสนะคะที่ได้เข้าร่วมในกลุ่ม ABC Academy ครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เรียนรู้กับคนเก่งๆนะคะ ขอบคุณทีมพี่เลี้ยงมากๆนะคะ น่ารักมากๆในการช่วยเหลือต่างๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมคุณพระช่วยด้วยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ศรีนุช คุตกะ ABC 18 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ขอขอบคุณบพท.และมหาวิทยาลัยพะเยา ที่ได้มอบโอกาสพื้นที่ในการร่วมเรียนรู้ และมอบประสบการณ์ในบทบาทของนักจัดการงานวิจัยเชิงพื้นที่ ขอขอบพระคุณโครงการ ABC Academy นะคะ
สวัสดีค่ะ อมราดอกไม้ ABC 20 นะคะ ก็ขอขอบพระคุณบพทนะคะ ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ก็ดีใจค่ะ ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการ ABC Academy ปีนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณวิทยากรทุกๆท่านนะคะ พี่เลี้ยงแล้วก็กลุ่มทีมพระช่วยค่ะ ก็จะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปพัฒนาต่อยอดในการทำวิจัยต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากโครงการนี้คือการได้เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร ได้ครูบาอาจารย์ ได้พี่เลี้ยงที่เป็นกัลยาณธรรม และการส่งต่อสู่กัลยาณชนสืบไป ขอเจริญพร
ขอเจริญพรขอบคุณโยมอาจารย์พี่เลี้ยง เจ้าที่และผู้เข้าร่วมอบรมในโครงการทุกท่าน รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ซึ่งได้รับประสบการณ์มากมายทั้งความรู้ มิตรภาพ ซึ่งจะสามารถนำไปต่อยอดในการทำวิจัย ในครั้งต่อไปได้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีครับผมอาจารย์สามารถ สินทรจากราชภัฏชัยภูมินะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่เลี้ยงและทีมงานแล้วก็พี่น้อง ABC ทุกท่านนะครับตลอดระยะเวลา6เดือนนะครับผมมีความรู้สึกว่าอบอุ่นเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ รวมถึงได้เนื้อหาการอบรมอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะครับอัดแน่นด้วยความรู้แต่ก็ตกใจนะครับเมื่อจะจบโครงการแล้วก็รู้สึกใจหายขอบคุณมากครับ
จะเก็บเอารอยยิ้ม เก็บใส่กุญแจไว้ ใส่กล่องข้างในใจ เก็บไว้ให้นานเท่านาน จะเก็บเอาดอกไม้ ที่เธอได้ให้ ใส่กรอบเก็บมันไว้เก็บไว้ในใจเรื่อยไป อยากให้เธอได้ทำเหมือนกัน เก็บทุกวันที่ดีเอาไว้ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราต้องห่างจากกันไป ก็รู้ว่าใจ ของเรายังคงใกล้กัน ถึงแม้จะไกลเกินมองด้วยตา ขอสัญญาต่อกัน จะพบเธอ ในความฝันทุกคืน